แอบกลัว
กลัวความสูงไหมครับ
ไม่เท่าไหร่แต่ก็มองลงไปก็เสียวอยู่นะ
กลัวความสูงไหมครับ กลัวความสูงไหมครับ
เออ เฉย เดี๋ยวก็มัน
อ่ะยืนคู่อ่ะต้นอ่ะ
774 775 776 777 778ครับอยู่ไหมครับ
กลัวความสูงไหมครับ กลัวความเสียวไหมครับ
แล้วก็784 785 786 787 788 789นะครับผม790 793 794 795 796 797 798 799นะครับผมถึง800นะครับ
จ๋า
อะไร
อ่ะไปหาพี่พี่กลัว
ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่นั่นลงมา
อ่ะ
มันต้องถ่ายวิดีโอเว้ยแล้วก็เดินมา
ก็นี่ไง
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะไปก่อนได้ค่ะ
กูแม่งเกขาหลุด อะไรอะอ้วน
เรียนจับปลามากลัว
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
แอมมาจับไปกับลูกนี่
หันหน้ามา ขออีก
ได้ค่ะ
ไปก่อน
เอ๊ะทำไมเสียงกระจกมันกรอบแกบกรอบแกบวะ
เฮ้ย
ไปมือ
พี่ไม่อยากแม่ไม่เดินขอบ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเดินขอบ
ก็มันนั่งแกบแกบแกบอ่ะ
เออ
รู้สึกไปเอง
บ้า
เสียงกระจกมันกรอบแกบกรอบแกบวะ เสียงกระจกมันดังดีจังเลยกรอบแกบกรอบแกบ ไม่รู้มันจะกรอบอะไร
มันกรอบแกบที่ขอบนี้
เอาก็รู้แล้ว โอ้ย ถึงละ สุดละ อ๋อมาตรงนี้ไงตรงนี้ไม่ค่อยมีคน
มันมาแค่นี้แหละสั้นจบแล้ว
ฮะ อ๋อไม่ถ่ายรูปให้เมียเลยมาถ่ายมา
มาถ่ายรูปให้ฉันด้วยค่ะ
มันรถเราเป็นเฮียอะไรนั่นน่ะ
พระอยากมาแต่ว่าพระกลัว
เฮ้ยพระเป็นไรวะ
พระกลัวพระไม่กล้าบิณฑบาต ไอ้เข้ามาเอกพลนะพี่แกตรงนี้
มา หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะตรงนี้ไหม ลงไปเลยครับแหมกระจกแตกนิดเดียวเอง
อะไรเนี่ยพี่บี
อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
แก๊ปมันกรอบแกบอ่ะ
เอ้ามันกรอบไง หนึ่งสอง
ไม่ไหวเลยแจ๊คถ่ายให้ใหม่ดิ
อ่ะมา
ถ่ายให้หน่อยไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวสามีถ่ายให้ กลับ
ต่อครับต่อ สะพานกระจก มีนั่งของพื้นไหม
ไม่เอาเปียก
Unseen
ไปที่หนึ่งครับผม
Unseen
บนใช่ไหมเนี่ยไม่ลงเลย
Unseen ไหม
ซีน
Seen นี่ไอคนชวนเชี่ยเดินเลาะอย่างเดียวเลยกากชิบหายเลย
มาทำไมถามมาทำไม
มาไหมวะ Unseen ครับ unseen อย่าได้ไปกลัวครับอย่าได้กลัว
ไม่กลัว
นู่นไอ้คนขี้กลัวดู
ตัวเบา
ดูพระขี้กลัวครับ ดู โอ้ยกากมากเลย
ไม่ได้เรื่อง
โอ้ย ฟิน กากไอ้คนอยากมาโคตรกากเลย ไม่ได้เรื่อง สุดแล้ว เดี๋ยวเราไปทุกข์กันต่อกับทางลง